นะนำร้านขายส่งเมล็ดกาแฟจากฮ่องกงนะครับผม ก็วันนี้เราเว็บมาแนะนำกันมีหลายร้านเลยมีทั้งเป็นโรงที่คั่วเองในฮ่องกง ผู้จำหน่ายเมล็ดกาแฟสำหรับธุรกิจ มีทั้งขายส่งนะครับผม ก็มีข้อดีของการสั่งซื้อเมล็ดกาแฟจากฮ่องกงนะครับ เป็นศูนย์กลางการนำเข้ากาแฟระดับโลก ฮ่องกงไม่มีไร่กาแฟก็จริง แต่เป็นฮับของเมล็ดกาแฟนำเข้าจากทวีปเช่น โคลัมเบีย เอธิโอเปีย เคนยา ปานามา บราซิล หรือกระทั่งหลายประเทศทำให้เข้าถึงแหล่ง specialist grade ได้เร็วและหลากหลายกว่าไทยนะครับ ร้านคั่วในฮ่องกงส่วนใหญ่มีใบรับรองการนำเข้าจากประเทศต้นทาง ได้เมล็ดพันธุ์สดใหม่สายพันธุ์พิเศษสายพันธุ์พิเศษที่ไทยอาจต้องรอหลายเดือน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างร้านกาแฟแบบพรีเมียมนะครับผมอยู่ทางนี้เราแนะนำเว็บไว้เลยเนี่ย เอ็น โอ ซี Coffee นี่ลิงก์นี้ได้เลยครับผม เดี๋ยวใครต้องการลิงก์พวกนี้ติดต่อขอมาได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้รายละเอียดการติดต่อเราถ้าต้องการขอลิงก์พวกนี้เนี่ยโรงคั่วระดับโลกมีชื่อเสียงในเอเชียนะครับผม Professional Best Coffee Roasters โรงคั่วใหม่ในกลุ่ม Specialist นะครับ เน้น Light Medium Roast สไตล์เอเชีย รับทำแบรนด์นะครับ พิเศษตาม character ร้าน Coffee Omakase มีทั้งขายส่งและจัดทำ โอ อี เอ็ม ให้เลยเนี่ย ถ้าใครต้องการเนี่ย ติดต่อได้เลยครับ มีทั้งจากบราซิล เอธิโอเปีย และฮอนดูรัส Mister Coffee อ่ะ ส่วนใครต้องการติดต่อขอลิงก์หรือต้องการนำเข้าเมล็ดกาแฟจากฮ่องกงมาไทยติดต่อได้ที่แฟนเพจเกลต้น Import Line Official at สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับผม หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย ท่านก็สามารถติดต่อเราได้แล้ว ก็ยังไงใครรับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เราพยายามจะนำสินค้าดีๆจากฮ่องกงและสิงคโปร์มานำเสนอนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ